ใครอยากกินขนมญี่ปุ่นเกาหลีไม่ต้องรอพรีแล้วค่ะ เพราะแนนมาเจอขุมทรัพย์ที่รวมขนมนำเข้า แกคือทั้งขนมทั้งอาหารเครื่องดื่มที่เห็นฮิตๆในโซเชียลอะที่นี่มีหมดเลย ที่นี่คือร้านยามิสโตรสาขาแรกในไทยค่ะ เป็นร้านเปิดใหม่แกะกล่องเลย grand opening วันที่ สี่ พฤษภาคมนี้ เขาเปิดตัวแบบยิ่งใหญ่นะ มีกิจกรรมแจกแล้วก็ชิมสินค้าได้ไม่อั้น มาถ่ายรูปชิคๆช็อปสินค้ากันได้ เดี๋ยวพาไปส่องก่อนแบบคร่าวๆแล้วกัน สินค้าจะแยกเป็นโซนๆนะคะ คือดูง่ายหยิบง่ายน่าซื้อมาก โซนของเขาก็มีเพียบเอาจริงแปลกใหม่น่าลองมาก
แนนถ่ายมาให้ดูคร่าวๆ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะ
ขนมขบเคี้ยวกรุบกรอบ snack ต่างๆ คือเยอะ มีรสแปลกๆ ที่ไม่มีในไทยด้วยนะ
หยิบใส่ตะกร้าไปรัวๆเลยค่ะ
ส่วนใครสายดูซีรีส์แล้วอยากกินมาม่าเกาหลีบอกเลยว่าจัดมาแบบจุกๆ มีหลายแบบหลายรสให้เลือกมากๆ ไอเราเลือกไม่ได้ก็หยิบไปทั้งหมดเลย แต่โซนที่แนนชอบที่สุดคือโซนขนม บอกเลยว่าแค่ packaging ก็กินขาดแล้วทุกคนคือมันน่ารักปุ๊กปิ๊กไปหมด เคยเห็นในคลิปที่คนเกาหลีญี่ปุ่นเขากินกันอะที่นี่มีครบเลยแล้วมาซื้อง่ายมาก เครื่องดื่มยอดฮิต ชาผลไม้ นม น่ารักแล้วก็น่าลอง